สั่งเบิดละบัด
อืมยังเรียบร้อย แพ็คไปเลย
สวัสดีครับ ไม่ได้สไตล์ Channel ครับผมพบกับผมบ่าวกึมอีกแล้วครับ มื้อนี้บ่าวกึมสิให้เบิ่ง ว่าหน่อเพ็กหน่อโจดที่บ่าวกึมหามาบ่าวกึมเฮ็ดส่งใดเก็บไว้เนาะครับเนาะ หน่อโจดที่บ่าวกึมหามาก็มาแกะแล้วบ่าวกึมก็แค่ลวกเด้อครับเด้อ หรือสิว่าหรือสิต้มก็ได้แต่อันนี้บ่าวกึมแค่ว่าลวกซื่อๆ แล้วแล้วเราก็มาใส่ถุงซีลครับผมนี่ประมาณนี้ครับ ถ้ามันได้หลายบ่าวกึมก็สิขาย ออนไลน์ขายทั้งขายทางเพจเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจก็เดี๋ยวบ่าวกึมสิวางลิงก์ของเพจไว้ให้ ถ้าถ้าแม่นบ่าวกึมประกาศขายเมื่อใดเพราะว่าบ่าวกึมสิขายทางเพจเนาะครับเนาะถ้าแม่นขายน่ะนะ นี่ครับนี่คือเครื่องซีลครับผม ซีลเรียบร้อยน้ำหนัก ห้าร้อยกรัมนะครับเด้อถือว่า เครื่องโลแหละ บ่าวกึมสิขายแพ็คละร้อยครับผมเพราะว่าต้มแล้วต้มแล้วเรียบร้อยเนาะครับเนาะ นี่สิสิให้เบิ่งตอนเอาออกมาเป็นช่วงไหน แล้วเรียบร้อยครับ นี่ครับผมนี่ แพ็คเรียบร้อยเป็นประมาณนี้ครับ ซีลระบบสุญญากาศอย่างดีครับผมนี่ ส่งลูกค้าได้เลย เอา แพ็คให้เบิ่งอีกก่อน สั่งเบิดทุกถุงแล้วเด้อเพื่อน
อืมเรียบร้อย
สั่งเบิดทุกถุงแล้วนางเอกว่า น้ำหนักห้าร้อยกรัม ครึ่งโลนะครับเนาะ
อืม
ปิดปั๊บลงไปก่อน ชึบ นี่มากึมซีนให้เบิ่ง นี่ครับ พอดีแกงแล้วครับครึ่งกิโลเนาะครับเนาะ ใส่ผักใส่เห็ดแน่ใส่หยังแน่ก็ว่ากันไป แกะออกบ่แม่นหน่อยเด้อครับนี่เพราะว่าเครื่องซีนเพิ่น เพิ่นนั่นบีบแน่นวันเถาะแต่ว่าแกะออกมา จักหน่อยจักหลายล่ะก็เครื่องโลนั่นแหละเนาะครับเนาะห้าร้อยกรัม เป็นไอ้ในในตู้มันได้จักถุงละเพิ่น
แปด
แปดถุง อันนี้แยกถุงหาถุงบ่ แปดถุงแปดบวกห้าเป็นเท่าไหร่
สาม
นี่ครับนี่สวยงามบ่ครับ แพ็คกิ้งระบบสุญญากาศ
สามถุง
สองถุงเอาไปไหนเนี่ยล่ะ เอาแพ็คให้เบิ่งเรื่อยๆ
สาม สิบสามถุงกะส่งออกได้อยู่
ได้อยู่
เออส่งออกได้
<laughs> อย่าลืมนะครับเด้อ
เดี๋ยวเบิด
เดี๋ยวไอ้ ถ้าแม่นขาย บ่าวกึมถี ลงขายทางเพจนะครับเด้อ พี่น้องท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี บ่าวกึมที่ว่า เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เนาะครับเนาะ ก็เข้าไปกดติดตามเพจของบ่าวกึมแน่ สิได้ฮู้ความเคลื่อนไหวนะครับเนาะเพราะว่าสินค้า ที่บ่าวกึมขายนี่บ่าวกึมสิบ่ลงขายผ่านอย่างมากก็สิลงแจ้งซื่อว่าสิลงขายผ่านเพจจังซี่นะเนาะครับเนาะ แต่ว่าหลักๆแล้วบ่าวกึมถ้าแม่นขายของบ่าวกึมสิขายผ่านเพจครับผมเพราะฉะนั้นก็ เข้าไปกดติดตามกด ไอ้ถูกใจเพจบ่เพจบ่าวกึมไว้ครับผม นี่ เดี๋ยวเรียบร้อย ที่ได้บ่พลาดเวลาบ่าวกึมลงขายสินค้าเนาะครับเนาะ จักถุงละสามละ
สาม
เอาแจกให้พี่น้องเขาเบิ่ง <laughs> มื้อเช้านี่ไปเก็บกับนางเอกเนาะครับเนาะเพิ่นหยุดงานตั้งแต่วันศุกร์พุ่นแกะเราได้หลายปานใดพี่ แกะเราได้หลายปานใด
ได้อยู่สามโล
เก็บลัดเช้าครับเนี่ยอันนี้ผิดพลาดทางระบบนิดนึงเดี๋ยวเอาใหม่ ผิดทางเปล่า บ่ผิดนะ ไปเก็บลัดเช้าครับเบาขึ้นไปตั้งแต่ แจ้งพอดีล่ะแจ้งแล้วก็ไปหอดปลาเนาะครับเนาะก็เก็บหอดมื้อเช้านี่ครับเฮากลับมาจากโมงเพิ่น
อืม
โอ้อันนี้มันบ่ดูดเพิ่นเดี๋ยวเอาใหม่
อืมเจ็ดโมงครึ่ง
นี่บ่ดูดเดี๋ยวตัดใหม่ครับตัดหลักซีนใหม่เอาออกไว้ก่อน
เจ็ดโมงครึ่ง
หาลังเทื่อเครื่องมันกับนี่ผิดพลาดก็ดูกับเกี่ยวเกี่ยวกับที่เฮาว่างคือกันเนาะครับเนาะ ว่างมินว่างมองไหนล่ะบ่เกินก็บ่เข้าใจนำแน่ปานใดล่ะ เอาแต่ว่ากับแพ็คพอได้อยู่ดอก ก็ได้มือละ สองโลสามโลแล้วครับ เพราะว่า มื้อเช้าเขากลับมาสองโมงยัง
ฮะ
มื้อเช้าเขากลับมาสองโมงยังยังดีเนาะ
ยัง
ไปเก็บแค่ประมาณชั่วโมงนึงครับเก็บเพราะว่าว่าเครื่องเก็บแค่แค่ละเช้า
เจ็ดโมง เจ็ดโมงกว่าๆ
รอก่อน คือผิดพลาดสองอันวะ โอ้ยโย่เนี่ยเนี่ยซี่นี่เด้อ คือมันกดผิดเดี๋ยวเอาใหม่ <laughs> เอาละถ้าให้พี่น้องเบิ่งคลิปสั้นๆก็พอ อย่าลืมนะครับเด้อบ่าวกึ่มสี อ่ากดติดตามเพจบ่าวกึ่มไว้ถ้าแม่นขายให้อันสินค้าอันใดเป็นใดบ่ว่าจะเป็นปลาน้ำมงน้ำไม้บ่าวกึ่มสิขายผ่านเพจครับผมแล้วบ่าวกึ่มสิวางลิงก์ไว้ให้เด้อครับเด้อใต้ อ่าใต้คลิปใต้ไอ้นี่แหละ ก็กดที่ลิงก์ก็สิได้ ลิงก์ไปสู่เพจ Facebook ของบ่าวกึ่มเนาะครับเนาะ